ตอนนี้เราก็มีวัตถุดิบ พอคร่าวๆแล้วนะครับ มีเส้นหมี่ มีลูกชิ้นเอ็นหมู ลูกชิ้นหมูแบบธรรมดาไม่ใช่เอ็น อันนี้เอ็นนะครับ แล้วก็ ผักถั่วงอกต้นหอมผักชีตั้งฉ่าย เดี๋ยวเราเจียวกระเทียมครับ เจียวกระเทียม แล้วก็น้ำซุปเนี่ยผมจะใช้เนื้อไก่เลยครับ เพราะว่าผมหากระดูกหมูทำน้ำซุปไม่ทันครับ โครงไก่ก็ไม่มีครับ แถวนี้มันไกลครับ หมูลูกชิ้นหมูนี่ผมก็ไปซื้อเข้ามาในตัวเมืองนะครับวิ่งวิ่งเข้าไปมาซื้อมา 2-3 วันแล้วครับ ก็ยังน่าจะยังไม่เสียยังกินได้ เดี๋ยวเราก็ทำน้ำซุปลวกเส้น เจียวกระเทียมเท่านั้นครับง่ายๆครับก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ลูกชิ้นน้ำใสครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะใส่หัวไชเท้าไป1หัวครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ เนื้อไก่ลงไปเลย แทนน้ำซุปกระดูกหมู เพราะว่าเราไม่มีกระดูกหมูครับ โอเค ผมใส่หัวไชเท้าไปก่อน เดี๋ยวใส่เขียงลงไปนะครับ นี่ แล้วก็ตามด้วยเนื้อไก่เลยครับ ใส่ไปเลย1ถุงเลย อันนี้ไก่นี่คือหั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะครับ เป็นเนื้อส่วนน่องนะครับ ที่ตามแมคโครที่จะมีขายที่เป็นชิ้นๆนะครับ ที่มีเนื้อส่วนน่องแล้วมันติดหนังด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ เกลือครับ เกลือ สัก ช้อนโต๊ะหนึ่งแต่ไม่ต้องพูนครับ นี่